สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านมาชม เหรียญยอดนิยมนะฮะของหลวงพ่อผางนะครับ จิตตคุตโตนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ นะฮะ ที่รู้จักกันดีว่า สร้างไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ กำกับด้านหลังไว้นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม พย หนึ่งสอง นะครับ พฤศจิกายนนะ สองพันห้าร้อยสิบสอง วันนี้เป็นวันที่มีความหมายนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ เพราะว่า <coughs> หลวงพ่อผางนั้น ท่านได้ สั่งให้ศิษยานุศิษย์นะฮะ ที่ นับถือเลื่อมใสท่านนะฮะ ที่มาขออนุญาตในการจัดสร้างนะครับ ท่านก็เลยอนุญาตนะฮะ ให้ถ่ายรูป ถ่ายรูปด้านหน้า เนี่ยถ่ายรูปด้านหน้า รูปนี้นะฮะเพื่อที่จะจัดสร้างนะเหรียญ ที่ระลึกนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะฮะ เนื่องใน ทำบุญ ทอดกฐิน นะฮะ ในทำบุญทอดกฐินและก็ ลงเสาเอก นะฮะ ลงเสาเอกนะครับ พระอุโบสถวัด ธรรมวิเวกนะฮะ ในอำเภอชนบทนะครับ เพราะว่าท่านเคยไปจำพรรษาที่นั่นนะฮะ หลังจากที่ ท่านได้ ไปธุดงค์นะครับ วิปัสสนากรรมฐานท่านก็เคยไปจำพรรษาที่นั่น ศิษยานุศิษย์ก็เลยนิมนต์ท่านนะมาเป็นองค์ประธาน องค์ประธานสงฆ์นะครับในการ หาเงินสมทบทุนสร้างนะฮะ พระอุโบสถนะท่านจึงได้ เอาวันนี้เป็นเลิกเลิกเลิกงามยามดีนะครับในการ ในการทำพิธีนะฮะ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสอง แล้วก็ <coughs> เป็นวันแจกเหรียญด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ ทหารยศพันเอกนะครับ นะฮะ ได้เป็น องค์ประธานในการจัดสร้างนะเป็นประธานประธานทางฆราวาสนะฮะในการจัดสร้างเหรียญของท่าน ท่านระบุไว้ว่าการสร้างต้องเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะครับในการจัดสร้างเป็น วาระเป็น ประเพณีในการจัดสร้างเหรียญเพื่อ แจกจ่ายให้ประชาชนได้ บูชากันนะครับ เป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะครับ แต่การจัดสร้างนั้นนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จนะฮะ เพราะว่า บล็อกที่เป็น แม่แบบนั้น ได้ชำรุดนะฮะ ในวัน ที่มาแจกจ่ายให้ประชาชนที่มีจิตศรัทธาบริจาคแล้วก็ได้ ของขวัญเป็นเหรียญ ที่ระลึกไปนั้น นะฮะได้อยู่ประมาณ สี่ห้าหมื่นเหรียญนะครับนะบล็อกมันแตกก่อน จึงมาแจ้งให้หลวงพ่อทราบนะครับ แต่ ก่อนที่จะนำแจกจ่ายนั้น หลวงพ่อผางได้ปลุกเสกเดี่ยวนะครับ ตามที่เขา ผู้หลักผู้ใหญ่สมัยนั้นเล่าขานกันนะครับหลวงพ่อหลวงพ่อผางได้ปลุกเสก บล็อกแม่พิมพ์ก่อนนะครับนะบล็อกแม่พิมพ์เอามาให้ท่านดูแล้วท่านก็ได้ปลุกเสกเดี่ยวนะครับก่อนที่จะนำไป ผลิตเหรียญนะครับ นะ พอ ผลิตไปผลิตไปนะครับนะ จนมาถึงรุ่นคอติ่งนี้นะครับซึ่งเป็นบล็อกเริ่มชำรุดเริ่มแตกนะครับ นะ มันมีน้อย การที่มีน้อยประชาชนก็เลย รู้สึกว่ามันหายากราคาก็เลยพุ่งพรวดขึ้นมานะครับ นะ แม้กระทั่ง มีตำตำหนิอีกที่หายากไปกว่านั้นนะครับตำหนิที่หายากไปกว่านั้นนั่นก็คือ ด้านล่างนะครับด้านล่าง ตรงที่ท่านนั่งสมาธินะฮะ เป็นกำกับคำว่าวัดนะครับเนี่ย นะกำกับคำว่าวัดนะครับ ตัวไม้หันอากาศนะฮะ แตกเป็นหางจระเข้ เป็นที่น่าอัศจรรย์นะครับนะ หาน้อยมากนะครับหาไม่ค่อยมีนะครับ นะ บล็อกเดียวกันครับกับคอติ่งนี่นะครับ นะฮะ เป็นบล็อกคอติ่งและ ยังมีปาฏิหาริย์คือ ตัวไม้หันอากาศ นะครับตรงที่กำกับคำว่าวัดนั้น แตกนะครับแตกเหมือนกันนะฮะแต่เป็นแตกเป็นรอยหางจระเข้นะครับ ซึ่งตาม ตำราเล่าขานนะครับประวัติการเล่าขานหลวงพ่อผางนั้นแก ได้เลี้ยง จระเข้ไว้นะหนึ่งตัว นะครับ จระเข้ตัวนั้นก็ตาบอดด้วยนะครับนะตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่มากนะครับจระเข้ตัวแรกที่ท่านเลี้ยงไว้ ปัจจุบันนี้ยัง มีจระเข้ที่สระ ในวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ ยังมีอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่ หลวงพ่อท่านเลี้ยงนะครับหลวงพ่อท่านเลี้ยงนี้ รู้สึกว่าจะตายไปนานแล้วนะครับแล้วก็ ปัจจุบันทางวัดก็ได้สตาฟ สตาฟ ร่างของเจ้าจระเข้ตัวนี้ไว้ให้ประชาชนได้ดูกันอยู่นะครับ ในที่วัดอุดมคงคาคีรีเขต ตัวนี้มันจะเชื่องมากนะครับนะฮะเมื่อหลวงพ่อไป เอาอาหารไปให้มันกินหลวงพ่อจะได้พูดคุยเสวนาธรรมกับมัน มันก็จะ ว่ายมาหาหลวงพ่อนะครับ เป็นที่ กล่าวขวัญกันนะฮะว่าหลวงพ่อผางนั้น <coughs> สามารถ พูดคุย กับสรรพสัตว์น้อยใหญ่ได้นะครับนะ ส่งกระแสจิตสามารถ ใช้ภาษารู้เรื่องกับ สัตว์เดรัจฉานได้นะครับนะหลวงพ่อผาง นะ ท่านมี จิตเมตตา นะครับ หลวงพ่อผางนะครับ นะเป็นที่กล่าวขวัญกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องจระเข้ จึงอัศจรรย์ยิ่งนักนะครับจึง น่าจะท่านน่าจะ นี่ฮะ ไม้อากาศ จึงกลายเป็นหางจระเข้นะครับนะ เป็นหน้าอัศจรรย์นะครับเป็นเหรียญที่หายากนะครับนี่ฮะ ก็เพิ่ง ค้นเจอนะครับนะฮะนอกจากข้อติ่งที่ว่าหายากแล้วนะครับ นะยังมี ด้านล่างนะครับ นี่ฮะ ตัวแม่นอากาศ กลายเป็นหางจระเข้นะครับแตกแล้วกลายเป็นหางจระเข้นะครับเป็นน่าอัศจรรย์นะครับ มีไม่มากนะครับนะ ในบรรดาเกจิอาจารย์ เกี่ยวกับพุทธพาณิชย์ ด้านการซื้อขายนะครับ เหรียญทองแดงที่มีหลักราคาเป็นแสนนั้นนะครับหายากนะครับ นะ ก็มีหลวงพ่อผางนี่นะครับเหรียญท่านเป็นเหรียญทองแดงแต่ราคาพุ่งเป็นหลักแสนแต่แต่หลักล้านเลยทีเดียวนะครับสภาพสวยๆนี่นะ นะโดยเฉพาะรุ่นคอติ่งนะครับ แต่หลักล้านเลยนะครับ นะใกล้จะ น่าจะขึ้นพุ่งเป็นหลักล้านนะครับต่อไปในอนาคตภาคหน้านะครับตอนนี้เขาขึ้นอยู่หลักแสนกลางๆแล้วครับ สี่ห้าแสนก็ยังมีผู้บูชาเช่าซื้อกันนะครับเพราะว่า พุทธคุณด้านแคล้วคลาดเมตตามหานิยมนี่ นะท่านเป็นนักพัฒนานะครับ ไปไหนไป ย่างก้าวไปได้รับนิมนต์ไปสถานที่แห่งใดสถานที่แห่งนั้นเจริญนะฮะเจริญร่ำรวยกันนะครับ นะ โดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นนั้นเจริญรุดหน้ามาเรื่อยๆนะครับนะ จนติดหนึ่งในห้าของประเทศเลยทีเดียวนะครับใน จังหวัดที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ หลวงพ่อผางนั้นท่าน บวชครั้งแรกนะครับ นะ เมื่อตอนอายุยี่สิบกว่านะครับแล้วก็ท่านก็สึกออกมา มา แต่งงานนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตคู่ อยู่หลายสิบปีนะครับ น่าจะเบื่อเบื่อหน่ายนะทางโลกนะครับ ท่านจึงชักชวนภรรยาของท่านนะออกบวชอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนออกบวชนั้นท่านได้สละสมบัตินะฮะทรัพย์สินเงินทองของท่านต่างๆนานาแจกจ่ายให้ญาติพี่น้องชาวบ้านทั้งหมดนะครับจน ไม่มีอะไรที่จะเป็นห่วงแล้วท่านถึงออกบวชนะครับนะชวนภรรยาออกบวช นะแต่ปัจจุบันนี้ภรรยา ของท่าน ไม่ได้มีประวัติอะไรนะครับหลังจากที่บวชเขาก็กล่าวถึงแต่หลวงพ่อผาง นะครับ ท่านเป็นชาวอุบลนะครับอุบลราชธานีนะครับ นะ ท่านก็แสวงบุญมาเรื่อยนะครับ เป็น ว่ากันว่าท่านเป็นศิษย์ของ พระอาจารย์สิงห์นะเบื้องต้นนะครับเป็นศิษย์ของพระอาจารย์สิงห์ ก็พระอาจารย์สิงห์ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชานะครับ เกี่ยวกับ การเดินธุดงค์นะครับธรรมยุทธ์ให้กับท่าน แล้วท่านจึงแสวงบุญไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ ธุดงค์ไปเรื่อยนะครับตามป่าเขาลำเนาไพร ดั้งด้นมาหา หลวงปู่มั่นนะฮะพระอาจารย์มั่นนะครับ แล้วก็มาได้รับ โอวาทนะคำสั่งสอนของหลวงปู่มั่นอยู่นานนะครับที่วัด ที่วัดป่าบ้านผือนะครับสกลนครนะครับ ท่านมาจำพรรษาอยู่นั่นหลายปีนะครับ หลวงพ่อผางนั้นบวชครั้งที่สองนี่ เมื่ออายุสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับนะฮะ เป็นพระเกจิอาจารย์องค์หนึ่งนะครับที่มีอายุหลักสี่สิบขึ้นมาแล้วถึงมาออกบวชนะครับแล้วก็ได้รับความศรัทธาเลื่อมใสจากประชาชนนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อผางนี่นะครับนะปกตินี่การบวชน่าจะบวช ปกติทั่วไปที่เกจิอาจารย์ดังๆนั้นบวชมาตั้งแต่เยาว์วัยเลยนะครับ บวชเณรแล้วก็ยัตติขึ้นมาเป็น พระสงฆ์นะฮะ หลวงพ่อผางนั้น บวชเป็นพระสงฆ์เลยครับเมื่ออายุสี่สิบกว่านะสี่สิบสอง สี่สิบสามปีนะครับ เวลาท่าน ไปธุดงค์หรือว่าไปประวัฒนาเป็นศิษย์ ของพระอาจารย์ต่างๆนั้นอายุจึงใกล้เคียงกันนะครับ นะ การพูด หรือว่าความเข้าใจนั้น จึงสามารถพูดใน วัยอายุรุ่นราวคราวเดียวกันพอเข้าใจกันได้นะครับไม่ใช่ต่างวัยมากมายอะไรนะครับ ท่านจึงเข้าใจง่ายนะครับมี ความรอบรู้นะความเข้าใจง่ายท่านจึง สำเร็จวิชา นะว่ากันว่าน่าจะสำเร็จวิชาได้ง่ายขึ้นนะครับความเข้าใจนั้นนะครับ มาได้รับคำโอวาทคำสั่งสอนจาก หลวงปู่มั่น อยู่หลายพรรษานะฮะ ตามประวัตินะฮะเล่าขานกันว่าท่าน ได้ฝันได้นิมิตนะวันหนึ่งได้นิมิตว่า ได้ขี่ม้าขาวนะครับ ในความฝันของท่านว่าได้ขี่ม้าขาวเดินทางมา ที่จังหวัดขอนแก่น นะที่อำเภอมัญจาคีรีนี่นะฮะ ในหุบเขาลูกหนึ่งนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นวัดอุดมคงคาคีรีเขตนี่นะฮะ หลังจากนั้นท่านได้คิดติไต่ตองเรียบร้อยท่านจึงขอลาหลวงปู่มั่นนะเพื่อ จาริกบุญ เดินธุดงค์มาตามความฝันที่ท่าน เคยนิมิตไว้นะฮะมาที่ขอนแก่น นะฮะ แล้วก็มาเจอพระมหาศรีทน นะ หลวงพ่อศรีทนหรือหลวงปู่ศรีทนพระมหาศรีทนนี้เป็นเกจิอาจารย์ของขอนแก่นอีกท่านหนึ่งนะฮะที่ประชาชนเลื่อมใส นะครับ นะฮะ หลวงพ่อผางก็ได้มาเจอพระมหาศรีทนที่สถานที่ ที่เป็นวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นพระมหาศรีทนท่านได้เคยจำพรรษาอยู่ ว่ากันว่าหลวงพ่อผางนั้นอายุมากกว่า พระมหาศรีทนนะฮะ สามถึงสี่ปี แต่ว่าพรรษาพรรษาทางพระสงฆ์นั้น พระมหาศรีทนนี้ บวชนานกว่า นะ พรรษาก็เลยนานกว่า จึงเป็นอาวุโสกว่าหลวงพ่อผางนะฮะ หลวงพ่อผางก็เลย ปรารถนา เป็น ลูกศิษย์นะฮะ ก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับเพราะว่า พระมหาสีทนนั้นแก่พรรษากว่านะก็ได้ ถ่ายทอดวิชาอาคมนะให้กับหลวงพ่อผาง ก็เลยจัดว่า หลวงพ่อผางนั้นเป็นศิษย์ของพระมหาสีทนอีก รูปหนึ่งนะครับ อีกพระอาจารย์หนึ่งนะฮะ หลังจากที่เป็น ลูกศิษย์ของ หลวงปู่สิงห์แล้วก็มาเป็น ลูกศิษย์ของ หลวงปู่มั่นนะฮะอีกท่านหนึ่งก็คือพระมหาสีทนนะ นี่คือประวัติเล่าขานนะครับที่หลวงพ่อผางท่านได้ มาอยู่ที่วัดอุดมคงคาคีรีเขตหลังจากนั้นท่านก็ ธุดงค์ไปเรื่อยนะครับนะฮะ บางปีท่านก็ธุดงค์ไปน้ำหนาบางปีท่านก็ธุดงค์ไปหลายจังหวัดนะฮะแต่ท่านจะกลับมาที่วัดอุดมคงคาคีรีเขต นะฮะ หลวงพ่อผางได้ผจญภัย สรรพสัตว์ นะฮะ ดุร้ายมากมายนะฮะท่านก็ปราบเรียบนะฮะท่านแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายก็ ไม่ทำอันตรายต่อท่านนะครับ หลวงพ่อผาง การเล่าขานนี้มีมากมายนะครับวาจาสิทธิ์ของท่านนี้ วาจาสิทธิ์ของท่านนั้นนะถ้าท่านได้เปล่งออกมานั้น เหมือนครั้งที่ท่านเคยเปล่ง วาจาต่อว่าพระสงฆ์รูปหนึ่งนะฮะ ที่มาถ่ายรูปโดยไม่ได้ขออนุญาตนะครับ ท่านจึงพูดเป็นภาษา ท้องถิ่นภาษาอีสานบ้านเราว่า เจ้ามาหาถ่ายหลอกถ่ายรูป เป็นบ้าเป็นบออีหยัง นะแค่คำแค่นี้นะครับทำให้พระสงฆ์รูปนั้น กลายเป็นบ้าเป็นบอเหมือนคำที่ท่านว่าจริงนะครับพอท่านทราบข่าวท่านก็เสียใจท่านจึงไม่ค่อยได้เอ่ยปากนะฮะกับใครง่ายๆนะครับนะหลวงพ่อผาง วาจาท่านศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ แล้วก็ท่านเป็นอีกผู้หนึ่งนะฮะที่ ล่วงรู้อนาคตนะฮะ เรื่องหวยเรื่องเบอร์นี่ท่าน สามารถรู้ล่วงหน้านะครับนะแต่จะให้ท่านเป็นคนใบ้หวยบอกหวยเหมือน ปัจจุบันนี้คงไม่ใช่นะครับยุคนั้นนะฮะเพราะว่าน่าจะมีกฎข้อห้ามของ ภพใดภพหนึ่งเหมือนกันนะครับ นะฮะ ท่านไหนจะมีโชคมีลาภท่านถึงเอ่ยปากบอกนะครับเหมือนครั้งหนึ่งที่ ผู้รับเหมาก่อสร้างมาสร้างที่วัดนะฮะ ช่วงนั้นเงิน ไม่ค่อยมีนะฮะ ท่านหลวงปู่ท่านหลวงพ่อผางท่านก็เลย โปรดสัตว์ นะฮะ บอกหวยโดย กลอุบายให้ไปล้าง หัวเรือนะฮะ ที่สระน้ำที่มีจระเข้อยู่นะฮะจระเข้ท่านเลี้ยงไว้อยู่ ให้ไปล้างอยู่บนหัวเรือนะครับ ผู้รับเหมารายนั้นนะฮะพอไป ล้างหัวเรือไปเห็นเลขสามตัวตรงๆนะครับ แล้วหลวงพ่อผางท่านก็ให้เงินเพื่อจะให้ไปซื้ออาหารการกินนะฮะ ผู้รับเหมาองค์คนนั้นนะฮะ พอรู้อย่างนั้นปุ๊บ ชอบซื้อหวยซื้อเบอร์อยู่แล้วนะครับได้เต็มๆเลยฮะสามตัวเต็มๆนะเป็นที่กล่าวขานล่ำลือกันนะครับในสมัยนั้น นะเกี่ยวกับหลวงพ่อผาง ที่บอกหวยญาติโยมนะฮะ ความแคล้วคลาดนี้ปลอดภัยนี้ ไม่ต้องห่วงนะครับหลวงพ่อผาง เหรียญท่านจึงได้รับความนิยมในราคาหลักแสน นะฮะ โดยเฉพาะรุ่นคอติ่งที่ผมถือที่นำมาให้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะแล้วพิเศษกว่านั้นนะฮะเหรียญองค์นี้ นะฮะมีปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนะครับใต้ฐานที่ท่านนั่งนะครับคำว่าวัดนี้ตัวไม้หันอากาศนี้กลายเป็นหางจระเข้เลยนะครับ แต่กลายเป็นหางจระเข้ นะ เหรียญยอดนิยมเป็นเหรียญยอดนิยมนะฮะหลวงพ่อผางปีสองพันห้าร้อยสิบสองคอติ่ง และที่สำคัญนี่ มีปาฏิหาริย์ ไม้หันอากาศเป็นหางจระเข้นะ โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับมีพระเหรียญเกจิอาจารย์ใหม่ๆจะนำมาให้ชมกันอีกนะฮะจะมาเล่าอธิบายให้ฟังกันเป็นครั้งต่อไป สวัสดีครับ